โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 4กว่าๆนะครับ เราจะออกเดินทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โดย การรถไฟนะครับผม เราซื้อทัวร์รถไฟไว้นะครับ เราซื้อทัวร์รถไฟ รถไฟออกประมาณ เกือบ6 โมงนะครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางไปหัวลำโพงนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวลำโพง ตอนนี้เราอยู่หัวลำโพงนะครับผม เรากำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟครับ รถไฟคันนี้ครับที่เราพาไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม โอเค วันนี้เราไปกับทัวร์นะครับ ทัวร์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับผม โอเค ไปดูบรรยากาศเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันไป อันนี้คือบรรยากาศรถไฟ ที่เราจะไปทัวร์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับ นี่ เป็นรถไฟ อันนี้คือตารางทัวร์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาจอดอยู่ที่กลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราก็จะไปถ่ายรูปกันเนาะ นี่ครับ ทาง รถไฟ ที่มาทัวร์รถไฟนะครับนี่ครับมาจอด ให้เราไปถ่ายรูปกันนะ ลมแรง ตอนนี้เราก็จอดแวะนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็จอดซื้อของฝากนะครับที่หมู่บ้านนะครับผม อันนี้เราอยู่ที่ โคกสลุงนะครับนี่ครับ นี่ อ้อยกินอ้อยนะครับ อ้อยควันนะครับนี่ครับคลาสสิกมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ อาหารโบราณ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับผมแล้วเราจะไปขึ้นรถตู้นะครับ ขึ้นรถตู้เพื่อไปเที่ยวทุ่งทานตะวันและที่ต่างๆที่ทางทริปเขาจัดไว้ให้นะครับผมโอเค แต่การขึ้นรถตู้เนี่ยมันต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกคนละ70 บาทนะโอเค ไปกัน ตอนนี้นะครับผมเราจะมาดูทุ่งดอกทานตะวันกันนะครับผมแล้วก็เราจะซื้อตั๋วนะครับ ซื้อตั๋วเนี่ยราคา 40 บาท แต่ว่าถ้าใครมาทัวร์การรถไฟนะครับจะเหลือ 20 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูทุ่งดอกตะวันและ สถานที่นี้กันว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนไปเรา ชมทุ่งดอกทานตะวันนะครับ นี่เราจะมีรถกอล์ฟพาเราไปอย่างนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะครับที่เขาพามานะครับ นี่คือ ทุ่งดอกไม้ ชื่อว่าดอกอะไร <laughs> จำไม่ได้นะครับนี่ครับสวยมากครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมสูงให้ดูเนาะว่ามุมสูงมีความสวยงามขนาดไหน นี่สวยอยู่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ถือทุ่ง ดอกทานตะวันนะครับ นี่ทุ่งดอกทานตะวันเป็นไงสวยไหมนะครับผมเดี๋ยวเราจะบินโดรนมุมสูงให้ดูนะว่าทุ่งดอกตะวันสวยขนาดไหนนะครับ โอเคไปดูกัน
มันของจีนปะ
มีหลาย จีนเพราะว่าคนขึ้นโดรนนี่คนจีนเลย
เออน่าจะของจีน ดูแล้วโดนยี่ห้อกลมๆสวยให้น้องถือให้ดิ เอาให้น้องถ่ายให้ขับเรียนด้วยขับ
ตอนนี้นะครับผมเราก็เสร็จสิ้นการทัวร์จากการรถไฟนะครับผมทัวร์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมวันนี้บ๊ายบาย